วันนี้เราอยู่กันที่พัทยา
วันนี้เราอยู่กันที่พัทยา
พัทยาครั้งนี้นะคะพลอยมากินร้านอาหารจัดเต็มมาถึง 5 ร้านแบบแน่นๆ ทุกร้านอยู่ในพัทยาซอย3 มาเริ่มเลย
Fat Coco อาหารทะเลสดๆ ทะเลรวมให้มาเป็นจาน โอ้โห แต่ทีเด็ดกลับเป็นพิซซ่าเบคอนไข่ดาว หน้าตาคือว้าวแล้วนะฮะ รสชาตินี่เกินหน้าเกินตาไปมาก
แล้วร้านนี้นะ Pinpin ร้านอาหารหวานที่ไม่หวานเลี่ยน Mix Berry Dutch Baby โอ้โห เบอร์รี่โคตรแน่นกรุบกรับในปาก มาต่อด้วย Pippa นี่แหละทีเด็ดเลยบรรยากาศ rooftop ที่ใครมานะห้ามพลาด บอกเลยว่าบรรยากาศคือโคตรโรแมนติกสุดๆ
Malibrew ร้านตกค่ำที่มีดนตรีสด feel country พร้อมอาหารสไตล์ตะวันตก และคืนนี้เรายังได้มานอนที่โรงแรมสุดหรู
มิตรพัทยาโรงแรม 5 ดาวที่โคตรหรูใครได้มานอนนะ ต้องบอกว่าเตียงนุ่มมาก แถมโซฟาใหญ่ห้องกว้างมากเห็นวิวทะเล และยังติดทะเลแบบเดินไปได้เลย ใครตามพลอยมาพัทยาซอย3นะ รับรองอิ่มใจสบายกายแน่นอน
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่พัทยา
เออ
แล้ววันนี้เราไม่ได้มาแค่1วันนะ แต่เราจัดเต็มถึง2วัน1คืน
นี่ทำไมเราต้องจัดถึง 2 วัน 1 คืนฮะ เพราะว่าทริปนี้จะไม่ใช่ทริปเที่ยวอย่างเดียว เพราะว่าเราจะมาทั้งเที่ยวแล้วก็กินกินกิน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าร้านเด็ดที่เราจะแนะนำมีอะไรบ้าง แล้วก็โรงแรมที่พักเผื่อใครจะมาพักตามไป โอ้โห
ร้านน่ารักไหม
ร้านน่ารักมาก เอาจริงมูดตอนนี้เหมือนผมอยู่ฮาวายนะ
เขาเป็นถูกต้อง
เหมือนฮาวายไหม
เขาเป็น feel สไตล์แบบบาหลีนี่
เหมือนฮาวายไหม <laughs> เอาบาหลีเหรอ
เราต้องเต้นแล้วปะฮาวาย
อ๋อบาหลีเออฮาวายกับบาหลีได้ด้วยกันปะ ฮูลาฮูลา ฮูยาร้านทะเลฮุเลฮุเล เนี่ย อันนี้ไม่เคยไปฮาวายหรือบาหลีนะ reference จากการ์ตูนทั้งนั้นเลย
คิดเอาเองฝั่งซ้ายมืออันนี้จะเป็นแบบสไตล์บาหลี ส่วนฝั่งนี้เป็นแบบ
ฝั่งขวามือ
beach club
Beach Club
เดี๋ยวพี่ไปดูพี่จะแบบโอ้โหมีแบบนี้ด้วยเหรอ
Beach Club นี่ฉันนึกถึงแบบว่ามีสระว่ายน้ำนั่งข้างสระ
ถูก
มีแบบว่าดนตรีหน่อยๆเฮ้ย จริงปะเนี่ย
จริง
ผมตื้นเลยนะ
และทุกวันเสาร์ถ้าพี่มานะจะมีดีเจช่วงบ่ายด้วย
อ่ะ
เข้าร้าน
ก็คือเอาโลประมาณนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกัน
ไป
ก่อนไปถึงอาหารร้านนี้นะคะ ขอพูดถึงบรรยากาศก่อนเพราะว่าดีมาก ที่ร้านเขาจะแบ่งเป็น2ฝั่งด้วยกันนะ ฝั่งแรกจะตกแต่งสไตล์ beach club มีสระว่ายน้ำอันนี้คือน่านอนอาบแดดมาก สามารถนั่งกินข้าวไปดูวิวแบบนี้เลย อีกฝั่งจะเป็นการตกแต่งสไตล์บาหลี modern นะทุกคน ตกแต่งน่ารักมาก และยังมีไฟที่ทำทรงแบบหมวกเม็กซิกัน และบรรยากาศคือร่มรื่นมาก แอบบอกมาว่าโซนนี้เนี่ยเขาเพิ่งเปิดด้วย
อลังการมาก
อลังการงานสร้างไม่คิดว่ามา2คนจะสั่งขนาดนี้ชุดนี้คือทะเลรวม
อ่า
เป็นเผานะทะเลรวมเผากุ้งนี่ให้มาแบบตัวใหญ่ๆปลาหมึกนี่คือยาวเท่าจานนี้อ่ะ
เป็นกุ้งแม่น้ำ ข้างในมีไข่
และไข่แบบเน้นๆ
แต่พลอยแนะนำเลยนะนี่คือเมนูพิซซ่าเบคอนไข่หน้าตาแบบไม่เคยเห็นพิซซ่าที่ไข่มาเยอะขนาดนี้แป้งเขาจะมีความบางกรอบเยิ้มๆเลย
และชิ้นหนึ่งนะฮะให้ไข่แดงมาเป็นลูกๆคนหนึ่งลูกหนึ่งบอกเลยว่าถาดหนึ่งเนี่ยจุกกันทุกคนแน่นอน
จริง
และระหว่างเรากินไปทุกคนบรรยากาศคือเพลงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยมันบิ้วมากๆเลยนะแล้วก็เดินออกไปมองออกไปฮะจะเป็นทะเลเป็นคลื่น
เป็นบรรยากาศทะเล ก็คือถ้าใครอยากมาบรรยากาศแบบว่าสบายๆชิลๆนั่งกินข้าวแบบมองวิวทะเล แล้วก็บรรยากาศเหมือน feel บาหลีก็มาที่นี่ได้นะคะ Fat Coco เปิดทุกวันตั้งแต่ 11 โมงไปจนถึง 5 ทุ่ม last order 4 ทุ่ม
มากันได้นะครับ
จอดรถได้ที่ไหน
จอดรถได้ที่ A1 นะครับถ้าใครมาส่วนใครที่นั่งรถโดยสารมาอะไรเงี้ยก็มาได้เลยตรงนี้มันมี2แถวเมื่อกี้ไม่เห็นใช่ไหม
เฮ้ยหนูอยากนั่งรถแดงมาก
รถแดงฮะมากันได้นะครับ
ออกจากร้านเมื่อกี้เดินมาแค่200 เมตร
ในพัทยาซอย 3เข้ามานะฮะที่นี่มีร้านของหวานแบบลูกคุณหนูอยู่
ใช่ ร้านเขาน่ารักมากเลยนะ
ชื่อร้านว่า
Pinpin
Pinpin
เข้ามาที่ร้านนี้ครั้งแรกนะบอกเลยว่าว้าวมากคือร้านกลิ่นหอมมากจะเป็นบรรยากาศแบบอโรมานิดๆมันจะเป็นกลิ่นแบบที่ผ่อนคลายมากๆแอบถามมานะว่ากลิ่นเหมือนของหัวเชื้อกลิ่นแอปเปิลหรือเปล่าเพราะร้านชื่อว่า Pinpin แปลว่าแอปเปิลหลายพันดูดิโลโก้เขาก็แอปเปิล
ส่วนเรื่องอาหารนะคือจัดเต็มเหมือนเดิมที่แนะนำเลยคือตัวนี้ฮะ Mixed Berry Dutch Baby แป้งข้างนอกนี้ทุกคนคือ texture มันจะฟูแล้วก็กรอบพร้อมข้างล่างจะเหมือนมี crumble อยู่เวลากินมันจะกรอบและฟูมากๆแถมใส่ครีมชีสมาแบบเน้นๆได้เปรี้ยวหวานของเบอร์รี่มาตัดรสกันโอ้โห เมนูนี้พลอยชอบมาก
ใช่จริงเมนูนี้คือพลอยชอบมากเชื่อว่าสาวๆทุกคนก็ชอบเหมือนกัน
ร้านนี้นะฮะเปิด
ทุกวัน 8 โมงถึง 3 ทุ่มนะคะ ก็มากันได้จริงๆ บรรยากาศเนี้ยคือหนูอยากนั่งต่อด้วยแบบอยากนั่งพักไปเลยอะ
ใช่ป่ะ อยากนอนก็บอกเพราะเพลงเขาคอดีมากนะเดี๋ยวเราไปเจอกันร้านต่อไป
โอ้โห เราเดินมาจากร้านแค่แบบไม่กี่ก้าวจริงๆ เพราะว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามเลย
ไม่กี่ก้าว
นี่แล้วก็ข้างหลังเรานี่นะคะ เป็นโรงแรมที่เราจะนอนพักในคืนนี้
ใช่ที่เราจะมาเช็คอินนะฮะชื่อโรงแรมว่า Mytt Hotel ซึ่งโรงแรมเนี้ยอยู่ใจกลางนะฮะของย่านพัทยาเลย
ใช่ก็คือ
ที่เราจะไปกินนู่นนี่นั่น
อยู่ใจกลางร้านอาหารที่เราจะไปกินทั้งหมด
ใช่โอเคเป็นโรงแรมระดับ5ดาวเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน
เช็คอินก่อนเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ คุณ
คุณพลอยครับ <laughs> จริงๆเราจองไว้2ห้องด้วยกัน
ใช่
ครับผม เชิญครับ เชิญครับ โหผมรู้สึกว่าห้องใหญ่มาก โอ้โหตามมาทุกคน กล้องอยู่นั้นอยู่นั้น ผมจะให้ดูโอ้โห ใหญ่มาก โอ้โหโคตรสบายอ่ะทุกคน ภายในห้องเนี่ยของนะข้างๆเนี่ยจะมีโซฟาให้มาเป็นโซฟาใหญ่เลยนะเรานั่งให้ดูไหมตัวผมอะคือใหญ่มาก ผมสามารถ ทั้งตัวคนเดียวได้ผมว่าเนี้ย3คนสบายเลยนะนั่งสมมุติว่าเรามาแบบเพื่อนมาห้องข้างมาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วโซฟานี้ก็นุ่มนะหรือว่า ทำเป็นเตียงเสริมได้เลยอะนุ่มขนาดนั้นนะเดี๋ยวเรามาดูวิวกันบ้างคือวิวห้อง deluxe กับทุกคนจะต่างกับของมารีน่าก็คือห้อง deluxe ครับจะเห็นมุมสูงเหมือนกันนะแต่เป็นวิวเมือง
นี่เดินเข้ามาก็คือเจอกับเตียงเลย เฮ้ย
เมื่อกี้พี่เจทดสอบไปแล้วนะ
เฮ้ย เดี๋ยวขอลองหน่อยว่ามันจะนุ่มแค่ไหน แต่แค่กดก็นุ่มแล้วอะ1 2 3เฮ้ย นุ่ม นุ่มจริง คืนนี้น่าจะดูดวิญญาณแล้ว เฮ้ย ดีมาก มีใครอยากนอนด้วยไหมคะ
มาถึงห้องพลอยกันบ้างนะคะ ห้องของพลอยเนี่ยเป็นห้องมารีนาสวีทเข้าไปปุ๊บคือห้องกว้างมากทุกคน แบบว่าเหมาะกับการมาพักผ่อนสุดๆ และยังมีเตียงนุ่มๆนะ ส่วนโซนห้องน้ำคือกว้างกว่าห้องที่บ้านพลอยอีก แถมมีอ่างอาบน้ำที่มองเห็นวิวทะเลข้างนอก เอาจริงๆแค่นี้ก็ฟินแล้วอะแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะคะทุกคน ห้องนี้เนี่ยมีโซนโต๊ะทำงานด้วยมองเห็นวิวทะเลไปอีก ส่วนโซนห้องนั่งเล่นก็คือครบมากโรแมนติกมาก เอาจริงๆคืนนี้เนี่ยสบายแล้ว
ถ้าใครมาพัทยานะคะ นึกถึงโรงแรมที่เป็นมิตรนั่นก็คือมิตรพัทยานั่นเอง
ร้านต่อมาแบบไม่หยุดยั้งฮะ เป็นไงฮะ เดินเต้นขึ้นมาเลย ร้านนี้คือว้าวมากๆ พอขึ้นมาข้างบนสุดของโรงแรมมิตรพัทยา เป็นร้านอาหาร feel rooftop มีอาหารหลากหลายมากๆ ตั้งแต่เดินเข้ามาเราจะเห็นวัตถุดิบเต็มไปหมด ดูฮะ เต็มโต๊ะอีกแล้ว ร้านนี้ที่ทุกคนห้ามพลาด แนะนำว่าให้สั่งตามนั่นก็คือ Surf and Turf เป็นเนื้อที่เสิร์ฟมาพร้อมกับกุ้งแม่น้ำตัวโตๆ แต่เห็นกุ้งแม่น้ำนี่ไหมฮะ ไม่ใช่มันอย่างเดียวนะทุกคน เขาเป็นมันแบบปรุงมาแล้วคือหอมซอสและก็หอมมัน
และเขายังมีเมนูเพิ่มมาใหม่อีก 3 เมนูด้วยนะ ทั้งวากิวพิคันย่ากะเพราโรฮามาจิ scallop berry ceviche อูนางิรีซอตโต้3เมนูนี้นะคะเพิ่งวางขายมาเลย เป็นเมนูใหม่ของทางร้านสามารถติดตามเมนูพวกนี้ได้ที่เพจของทางร้านได้เลยจ้า โซน sunset เปิดทุกวันตั้งแต่ 4 โมงไปจนถึงเที่ยงคืน ส่วนโซน sunrise เนี่ย โซนที่เรานั่งอยู่เปิดเป็นพิเศษเฉพาะวันศุกร์และวันเสาร์นะคะ แถมมีดีเจด้วย และยังมีดนตรีสดวันศุกร์วันเสาร์ทุกโซนเลย
มากินกันได้ที่นี่
ป่ะหนูพร้อมแล้วหนังท้องตึง
อาหารอร่อยมาก เรามีไปเที่ยวไหนต่อปะเนี่ย
ไม่มีหนูพร้อมนอนพี่ดูหน้าหนูก่อนว่าหนูจะต้องไปเที่ยวไหนอีกเหรอ
ไม่มีอ่ะ ฮะ
หน้าหนูแบบพร้อมนอนมาก
โอเคงั้นเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปที่ห้องเดี๋ยวฉันไปเดินเล่นหน่อย
ไปไหนอะไปกับใครอะ
ไปเดินเล่นในตัวเมืองพัทยา
ไปกับใครอะ ไปกับใครเหรอ
ฮะ
ไปกับใครเหรอ
อะไรนะ
ไปกับใคร
ไม่ได้ยิน <laughs> ทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่กับตากล้องแค่2คน คือตอนนี้ผมแอบลงมาข้างล่างแล้วผมได้ยินมาว่าพัทยาเนี่ยเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ฮะผมจะไปร้านร้านหนึ่งที่เขาบอกว่าขาหมูเยอรมันอร่อยมากชื่อร้านว่า Malibrew ไปกัน ดีนะที่แอบมาในร้านนี้คือสวยและสะดุดตาสาวๆเยอะมาก เอ้ยไม่ใช่ คือร้านนี้เนี่ยเขาเข้ามาแล้ว feel จะเหมือนท่องราตรีหรูๆอยู่โซนบาร์เป็นร้านดนตรีสดฟังเพลงเพลินๆแต่อาหารคืออร่อยทีเด็ดคือขาหมูเยอรมันนะให้มาแบบทั้งขาและกรอบข้างในนุ่มเนื้อฉ่ำกัดไปนี่คือฟินไปถึงเช้าเลยหมูแน่นๆหนังตึงดังเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยคือนี่ขนาดเพิ่งกินที่ rooftop มากินร้านนี้ต่อยังฟินอยู่เลยอะต้องมาลองให้ได้แอบแวะสปาเกตตี้เส้นดำอีกนิดคืออร่อยเหมือนกันนี่คือเมนูที่สั่งมาในวันนี้ทุกคนลองดูและสั่งตามฮะ มาตอนเช้ากันบ้าง ตื่นเช้ามากินอาหารเช้าดูนี่ฮะลายอาหารคือเยอะมากๆ มีทั้งข้าวมันไก่ขนมปังออมเล็ตผักสลัด เอาเป็นว่าเยอะมากๆทุกคน มานั่งกินก็โดนพลอยถามว่าไปไหนมาเมื่อคืน
เออพี่ไปไหนมาเมื่อคืน
ก็ไปนอนที่โรงแรมชื่อว่า A-One Hotel คือจริงๆเนี่ยผมเล็ง A1 มาตั้งแต่แอบเห็นแรกๆแล้ว ก็เลยขอมาจัดสักหน่อย เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยเขาเป็นเรือห้องที่ผมนอนฮะ Panoramic Ocean View สูงกว้าง เตียงนุ่ม และที่สำคัญตื่นเช้ามาก็พบกับบรรยากาศวิวที่สุดแสนจะโรแมนติกเหมือนแจ็คหมาเอ้ยไม่ใช่ Jack and Rose เลย อ่ะเป็นไงบ้าง 2 วัน 1 คืนของเราเมื่อกี้กินข้าวกันเสร็จแล้วมาสรุปกันหน่อย
โหถือว่ามันเป็นการพักที่แบบว่าผ่อนคลาย
ก็เอาจริงๆอ่ะทริปเนี้ยชอบหลายอย่างนะโดยเฉพาะมื้ออาหารแล้วกัน ถ้าอย่างฉันนะฉันชอบ rooftop คืออาหารอร่อย ก็คือทุกเมนูยังว่าได้
จริง
แล้วก็บรรยากาศดีมีความ exclusive
เอ้ยอีกอันนึงที่หนูชอบคือลูกคุณหนูก็คือคาเฟ่
คาเฟ่ชอบกลิ่นไหมเนี่ย
ชอบกินในร้านมาก แล้วก็ตัวขนม
ของหวานอร่อย
ของหวานเขาว่าดีมาก
ไอศกรีมวานิลาดีมาก
ใช่แนะนำให้ทุกคนมาลอง และอีกอย่างหนึ่งคือห้อง
ห้องพัก
ห้องพักที่มิตรนะคะทุกคนบอกเลยว่าที่นอนคือแบบ ไม่ได้จริงๆอ่ะคือ
ดีมากดีมาก
ผ้าขนหนูนุ่มมากที่นอนนุ่มมาก
ไออีกอันหนึ่งแล้วกันเพราะว่าไงอ่ะอันเนี้ยทุกคนเรารู้สึกได้อยู่แล้วคือใกล้ทะเลมาก
ใช่เดินไปนิดเดียว 150 เมตรคือถึงทะเลเลย
ๆใกล้มากแล้วก็อยู่ในพัทยาซอย3เนี่ยคือเหมือนใจกลางของพัทยาเลย
ถ้าทุกคนนึกถึงโรงแรมที่เป็นมิตรนะคะ ต้องนึกถึงมิตรพัทยาเลย
ก็ Eat Around EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะหวังว่าทุกคนจะได้ location ดีๆ ไว้ตามกัน
ใช่ วันหยุดก็มาเที่ยวกันได้
ที่มิตรพัทยาไปครับบ๊ายบาย EP หน้าไปกินอะไรอีกติดตามดูว่า
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ